สวัสดีครับผมมาถึงแล้วกับเครื่องทุ่นแรงสำหรับคนทำเกษตรอย่างเราๆท่านๆนะครับ เพิ่งสั่งซื้อมาสองวันก็มาถึงพอดี เป็นถังพ่นปุ๋ยนะครับ ถังพ่นปุ๋ยพ่นยาขนาด สิบแปด ลิตร ที่ผมสั่งซื้อมา ก็มาพร้อมกับอุปกรณ์ครบครัน ไม่ว่าจะเป็นหัวพ่นที่แถมมาประมาณ ห้า หัว แล้วก็พวกก้านพ่น สายสะพาย มีครบทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นใบรับประกัน แล้วก็คู่มือการใช้ที่เป็นภาษาไทยครับ อุปกรณ์ครบจบในถังเดียว ขั้นแรกเลยก็จะทำการใส่สายนะครับ ใส่สายสะพายด้านหลัง ซึ่งก็จะมีที่รองบ่าให้อย่างดีเลย แล้วก็ที่ล็อกเนี่ยจะเป็นสแตนเลสนะครับ ถือว่าทำมาได้มาตรฐานดีเสร็จแล้วครับก็จะประกอบหัวพ่น หัวพ่นเนี่ยจะเป็นสแตนเลสนะครับ แล้วก็จะเป็นหัวทองเหลืองนี่แหละที่ผมชอบนะครับ ราคาเบาๆ สามารถยืดหยุ่นได้ด้วยนะครับ ก็ประกอบเข้าไปตามปกติครับเสร็จแล้วครับก็จะใส่ที่เก็บก้านพ่นนะครับ ซึ่งจะอยู่ด้านข้างก็จะมีเป็นลิปสลักเอาไปเสียบลงไปตามคลิปนี้เลยครับจากนั้นก็จะใส่ที่ครอบสวิตช์นะครับ ที่ครอบสวิตช์ สวิตช์ตัวนี้เป็นสวิตช์สำหรับเบารอบในการพ่นนะครับ จะเร่งหรือเบารอบมอเตอร์ก็ได้นะครับ ถังพ่นที่เห็นอยู่นี้ก็จะมีคู่มือภาษาไทย คู่มือการประกอบ แล้วก็มีใบรับประกัน เขารับประกัน สาม เดือนนะครับ แล้วก็มีช่องให้เก็บอุปกรณ์หัวพ่นต่างๆ ไว้ด้วยกันลืมนะครับเสร็จแล้วครับ ด้านข้างนี้ก็จะมีระบุไว้ปริมาณน้ำตั้งแต่ หนึ่ง ลิตร ห้า ลิตร สิบ ลิตร สิบห้า ลิตร จนถึง สิบแปด ลิตร นะครับ ถ้าเราเติมเต็มถังตัวนี้จะจุได้ สิบแปด ลิตรพอดี น้ำหนักที่ผมชั่งดูเฉพาะถังโดยรวมอยู่ที่ สี่จุดห้า กิโลกรัม ก็ถือว่าไม่หนักนะครับ ในอันดับแรกเนี่ยก็จะยังไม่เทสให้ดูนะครับ คลิปนี้จะทำการชาร์จไว้ก่อนตามคู่มือที่เขาระบุไว้ ซึ่งประจุอาจจะมีมาตั้งแต่ค่าโรงงาน แต่ว่าเพื่อเป็นการยืดอายุแบตเตอรี่ให้คงทนถาวรก็จะทำการชาร์จไว้ก่อน ห้า ชั่วโมงประมาณนี้นะครับ ตัวพลาสติกเนี่ยก็ถือว่าทนทานแข็งแรงนะครับ และที่สำคัญเนี่ย เขาระบุไว้ว่าปั๊มที่ใช้เนี่ยเป็นปั๊มขนาด เก้า บาร์นะครับ ไม่ใช่ หกจุดแปด บาร์ เหมือนถังพ่นทั่วไป และก็แบตเตอรี่เนี่ยจะเป็นของ Japan Tech นะครับ เทคโนโลยีญี่ปุ่น ชาร์จหนึ่งครั้งเนี่ยเขาระบุไว้ว่าจะใช้งานได้ไม่ต่ำกว่า หก ชั่วโมงนะครับ แต่ในคลิปนี้ผมทำการชาร์จไว้ก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาทดสอบประสิทธิภาพให้ดูว่ามันจะแรงพ่นไกล สิบ เมตร แล้วก็ใช้ได้นานจริงหรือเปล่ารายละเอียดเกี่ยวกับถังพ่นชนิดนี้ ถังพ่นตัวนี้นะครับ จะทิ้งไว้ให้ตรงคำอธิบายใต้คลิปนี้ ลองเข้าไปศึกษาดู สวัสดีครับผม